เหมือนเล่นอะไรนะ
ฮะ
เหมือนท่าเต้นอะไรนะลีลาศ หนึ่งสองสามสี่อย่างงี้
เออนี่ เตะ เตะ
เอาไม่เอาแบบ
ถ้า ถ้าโดดได้นะ
ไม่เอาแบบปยอนะเอาแบบอย่างงี้นะน่ารักน่ารัก
หุยอย่างเงี้ยปยอเล่นไม่ได้นะจ๊ะ แขน ฟู่
ชอบอ่ะ
ฮะ
เหมือนปลดปล่อยยังไงไม่รู้ท่านี้ ถามเพื่อนบ้านนี่เพื่อนเพื่อนชอบปะเนี่ยเพื่อนบ้านเตะขาไปด้านหน้าค่ะ เออ
อาสลับ เมื่อยแล้วเหรอ
ไม่เอาเหรอ
อ้าวเดี๋ยวเราจบท่านี้เรา activate ก่อนก็ได้นะ เออ ฮู้ ด้านข้างไหม
อ่ะ ขวา เออกระโดดไปด้านหน้า